สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วกลับมาเยี่ยมยามมาเก็บเห็ดนางรมขอนนี่ขอนเก่าอีกแล้วจ้านี่จ้านี่อยู่หม่องน้ำไหลๆน้ำไหลเสียงแห้งๆนี่แหละค่ะ ค่ะ พอเอาแล้วจ้า กำลังแซ่บค่ะส่ำนี้คาแต่หนาวหลายแล้วแคะเห็ดก็ได้ เอ้า ลืมให้เบิ่งนำปาดหม้องใดนี่ เหลียวบ่เห็นเด้เนี่ยพี่น้องยายแอ๋วเบิ่งอยู่ในกล้องในเลนส์เอา อยู่หลืบอยู่ใต้ขอนแม่จ้า ก็เลยเหลียวบ่เห็น เอา บ่โฟกัสอีกละ ไปเบิ่ง โอ้ยมันได้ก้มเบิ่งก้มส่องอ๋อน้อยๆอยู่ใหญ่ขึ้นมาอีกเด้อสิได้มาเก็บอีก มาปาดเอากอนี่จ้าบัดนี้ยายแอ๋วสิปาดเอาหมดนี่แหละ เบิ่งสถานการณ์เบิ่งอาการแล้ว สิบ่ได้ใหญ่ งามดอกเพราะว่า อากาศเย็นอากาศหนาวเป็นน้ำแข็งพี่น้องส่ำนี้ล่ะจ้ากำลังแซ่บ เอากันนะพี่น้องยายแอ๋วบ่จงดอกจ้ะนี่ โอ๊ยโทษทีจ้าลืม เบิ่ง ลืมเบิ่งเลนส์อีก นี่จ้า ย้านบ่ยั้งเนาะพี่น้องเนาะเอาโลดเนาะ อันนี้เด้โอ๊ยตาย <laughs> โอ๊ยเอาไว้ทั้งขวานแล้วกิ่งตกพะนะเห็ดข่อย ดึงได้บ่ซะเบิ่ง ได้อยู่จ้ะนี่ อันนี้ ก็สิปาดเอาเสร็จแล้วโอ้หันมีดก็บ่ถูกทางอีกละ ยายแอ๋วบ่แม่นคนถนัดซ้ายแต่ว่าถนัดจับ โทรศัพท์ถือโทรศัพท์มือขวาจ้ะพี่น้อง โทษเด้อคันนั้น วิดีโอออกมาบ่ดีจ้ะว้า คือสิดไปพุ่น <laughs> เฮ็ดก็ได้มาขี้ร้ายแท้ฮอยถึกเจาะ อันนี้สิเอาได้บ่เนี่ยซะเบิ่งในหลืบเนี่ย จักว่าขวนอยู่หม้องใดดึงออกเพียงหึซะเบิ่ง โอ๊ยดึงเอาง่ายๆหนึ่ง นี่จ้าพี่น้องก็ได้หลายเติบจ้า เบิ่งนี่จ้าพี่น้องจ้า เห็ดเพิ่นเคยได้ถูกน้ำแข็งได้แช่แข็งแล้วเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าเพิ่นสิบ่ค่อยเต่งตึงปานใดดอกสิออกเหี่ยวๆยายแอ๋วสิตัดขวนทำความสะอาดใส่กระจาดก่อนจ้ากอนี่ยายแอ๋วปล่อยเพิ่นไว้ตอนนั้นเพิ่นน้อยแล้วเพิ่นก็มาแช่แข็งจ้า ได้ใหญ่ส่ำนี้ล่ะ ยายแอ๋วสิเก็บเอาซะดอกบ่ฮู้ว่าเอาได้บ่ได้บ่แม่นอั่น อันหนอนเจาะเบิดแล้วติจ้านี่ จั่งใดก็ซ่าง เก็บไว้ก่อนค่ะ นี่ เห็ดคาตะหนาว อุ๊ยตาย บ่ได้สมบูรณ์เลยจ้าพี่น้อง เอาได้อยู่บ่ล่ะนี่ คือฮูจองปองแจงแปงแท้ค่ะ นางรมนี่ก็ได้ เอา บ่แม่นถืกเจาะเบิดแล้วติ เอามาดึงยากแท้ล่ะ โอ้ย ดึงยากแท้น้อ โอ้ย เอาบ่ได้อีหลีจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วสีกเบิ่งแล้ว จองปองแจงแปงเป็นฮูแล้วก็เห็นหัวหนอน เห็นบ่จ้า ดิ้นนอกแนกนอกแนกอยู่นะ โฟกัสปะน้อ กล้องข่อย โทรศัพท์ข่อยมันเป็นบ่โฟกัสพี่น้อง นะจ้า เห็นบ่ นี่ นี่ ดิ้นนอกแนกนอกแนกอยู่นั่นหนอน ยายแอ๋วบ่เอาจ้า แบบนี้ขี้เดียจ <laughs> ไปหาหม่องใหม่จ้า ได้นางรมอยู่หน่อยเดียว ยายแอ๋วก็เลยมาเบิ่งหูหนูอยู่หม่องนี้จ้าพี่น้อง แบบนี้ฮอยเพิ่นอันแห้งแล้วมาถืกน้ำเด้นี่จ้า ถ้าเป็นแบบนี้ เพิ่นบ่เด้ง เพิ่นเหี่ยว แบบนี้ละจ้าแซ่บ ยายแอ๋วบ่มักกินสดๆ พี่น้อง ยายแอ๋วว่าบ่แซ่บ สิเอาไปตากแห้งซะก่อนเด้อจ้านี่ จั่งค่อยเอาเพิ่นมาแช่น้ำแล้วก็เฮ็ดกินอีก จั่งค่อยแซ่บ อันนี้เปื่อยเราบ่เอาดอก อันนี้ก็ทรงเปื่อย อันนี้เอาได้ อันนี้เด้ เอาได้ อันนี้ก็เอาได้จ้ะนี่ พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วได้มาทางนี้แล้วก็เลยแวะมาส่องเบิ่งอันเห็ดแตขาเหลืองที่ยายแอ๋วเก็บบ่หมดจ้า แล้วเบิ่ง ใหญ่ขึ้นมาอยู่ ได้เก็บอีกแล้ว น้อยก็ซ่าง เอาไปตื่มกันกับเห็ดอันอื่นนำเนาะพี่น้องเนาะ เอา เหี่ยมือใส่ละ วางไว้ใส่มาหั่น เอา น้อยๆ ก็อยู่ต่ออีก สงสัยสิใหญ่ขึ้นอีกอยู่เด้อนี่ สิได้ใหญ่ขึ้นอีกอยู่ สิไปเบิ่งอีก ไปเบิ่งหม่องหนึ่งอีกจ้า ยายแอ๋วว่าแม่นเพิ่นตายหนาวหมดแล้ว มาเบิ่งหม่องเก่าเด้นี่จ้า ยังมีอยู่ ได้เล็มอีกอยู่ แสดงว่าเห็ดอันนี้ทนหนาว ทนน้ำแข็ง โอ้ ใหญ่เสย เหยียบมันบ่แวะมาเบิ่ง เบิ่งจ้า งามๆ นี่คือการเล็มอีกนะคะ มาจ้ะพี่น้อง เล็มเห็ดต่อจ้า อยากเอาได้บ่ได้เอาไว้ก่อน โอ้ เปื่อยแล้ว เอาพี่น้องแล้วเบิ่ง จุ่มงามๆ จั่งซี้ก็มีเหลือให้ได้เก็บอยู่จ้า แล้วเบิ่ง ยายแอ๋วว่ามันไปเบิดแล้ว เป็นหยังเนี่ย <laughs> เอาโลดละ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดแตขาเหลือง ยายแอ๋วแวะมาเล็ม ได้หมกหน่อยหนึ่งอยู่จ้า บ่ทันได้ตัดฮอดขา ฟ้าวหลาย เห็ดนางรมก็ได้ส่ำที่ให้เบิ่งละจ้า แล้วก็เห็ดหูหนูหน่อยหนึ่ง บาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิฟ้าวเมือบ้าน ฟ้าวแล่นออกป่ามันสิมืดละจ้า จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าจ้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล่นกันเด้อ